เช้าวันนี้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกากันเหมือนทุกวันนะครับสถานการณ์ในสหรัฐอเมริกานั้นวันนี้ก็มีความคืบหน้าไปพอสมควรหลังจากที่ทางด้านกระทรวงกลาโหมของสหรัฐนั้น
ค่ะ
ได้เคลื่อนกำลังทหารกว่า 1,600 นายเข้าสู่กรุงวอชิงตันดีซีเนี่ยนะครับท่ามกลางที่ก็ประท้วงไปในหลายรัฐหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับ ล่าสุดนั้นเนี่ยนะครับก็ทางด้าน นายโดนัลด์ทรัมป์ก่อนหน้านี้ได้ออกมาพูดว่าต้องการที่จะใช้กฎหมายปราบจลาจลเข้าไปจัดการกับผู้ชุมนุมแม้ว่าทางด้านกระทรวงกลาโหมของทางด้านสหรัฐอเมริกาหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าเพนตากอนเนี่ยนะครับโดยมาร์คเอสเปอร์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐไม่เห็นด้วยในเรื่องนี้แต่ว่าท้ายที่สุดนั้นก็ต้องเคลื่อนกำลังทหารกว่า 1,600 นายเนี่ยเข้าไปในพื้นที่เพื่อที่จะช่วยระงับเหตุนะครับความรุนแรงที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่หลายเมืองโดยเฉพาะในวอชิงตันดีซีนั้นเนี่ยนะครับหลายพื้นที่ปรากฏว่าก็มีผู้ชุมนุมแล้วก็เกิดการเข้าไปปล้นสะดมร้านค้าก็จำเป็นต้องใช้เจ้าหน้าที่ทหารนั้นเข้าไปควบคุมนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยนะฮะนอกจากการที่ใช้กำลังทหารแบบนี้แล้วล่าสุดนั้นทางด้านเพนตากอนก็มีคำสั่งให้ฐานทัพฟอร์ตคาสันในรัฐโคโลราโดและก็ฐานทัพฟอร์ตไรลี่รัฐแคนซัสนะครับเตรียมเจ้าหน้าที่ให้พร้อมเพื่อที่จะออกปฏิบัติการได้ตลอดทั้ง
ค่ะ
24 ชั่วโมงนะฮะเป็นการระดมพลเพื่อ ครั้งนี้เนี่ยบอกว่าให้ใช้กำลังสารวัตรทหารจากฐานทัพต่างๆเนี่ยรวมประมาณสัก 4 แห่งด้วยกัน
ค่ะ
เข้าเป็นผู้ควบคุมการปฏิบัติงานของนายทหารนะครับ
นะคะในขณะเดียวกันการชุมนุมวันนี้เนี่ยก็เข้าสู่วันที่ 8 แล้วคุณผู้ชมแน่นอนว่าเหตุการณ์เนี่ยนะคะก็ยังไม่สงบยังไม่คลี่คลายนะคะในหลายๆจุดเนี่ยนะคะก็มีการประท้วงกันอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะมีการกำหนดเวลาเคอร์ฟิวก็ตามนะคะนี่เป็นเหตุการณ์ภาพความวุ่นวายที่เกิดขึ้นอย่างที่คุณสถาพรบอกกับทหารลงไปในพื้นที่ต่างๆและเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมจากแหล่งข่าว The Daily Beast รายงานข้อมูลจากเจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหมนะคะบอกว่าจังหวะหนึ่งที่มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับสถานการณ์เนี่ยโดนัลด์ทรัมป์เขาได้ถามนะคะถึงรายละเอียดเกี่ยวกับ เหมือนเป็นยุทธภัณฑ์ยุทโธปกรณ์ของกระทรวงกลาโหมไม่ว่าจะเป็นรถถังหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆทั้งอากาศยานรบของหน่วยทหารที่อยากให้เตรียมให้พร้อมเพื่อที่จะเตรียมในการควบคุมการชุมนุมที่เกิดขึ้น
ครับเมื่อวานนี้เนี่ย ถ้าทีมงานมีคลิปวิดีโอเนี่ย
Thank you very much.
นะก็จะเห็น
My fellow Americans, my first and highest duty
ว่า ถนนในหลายๆสายนั้นก็มีการเคลื่อนกำลังทหารแล้วก็ยุทโธปกรณ์เนี่ย
as president is to defend our great
ค่ะ
เข้าสู่พื้นที่เมืองนะฮะ
country
ก็จะเห็น
and the American people.
รถเนี่ย รถยานเกราะต่างๆเนี่ยนะครับเข้าไปสู่พื้นที่เพื่อเข้าไปสู่การควบคุมสถานการณ์นี่ฮะผู้ชุมนุมที่ชุมนุมอย่างสงบเนี่ยเขาก็ไปถ่ายภาพกันแบบนี้
อืม ค่ะ
นะฮะแต่มีบางส่วนที่อ้างสถานการณ์ของการชุมนุมนั้นไปใช้ความรุนแรงแล้วก็ไปปล้นสะดมในหลายพื้นที่นอกจากนี้เนี่ยที่ชิคาโกนั้นก็บอกว่าในนครชิคาโกของรัฐอิลลินอยส์การชุมนุมลุกลามจากเมือง รัฐมินนิโซตาเนี่ยฮะจนเกิดการนองเลือดเมื่อการชุมนุมประท้วงบานปลายเป็นการจลาจลมีการปล้นสะดมทรัพย์สินทำลายอาคารสถานที่นะครับก่อนที่จะมีเสียงปืนดังขึ้นแล้วก็ปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย2คนและมีผู้บาดเจ็บอีกจำนวนมากตำรวจก็ต้องเข้าระงับเหตุแล้วก็จับกลุ่มผู้ก่อจลาจลได้กว่า60คนนั่นคือที่ชิคาโกนะครับ
ค่ะ
ก็ในหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับในขณะที่นายความเคลื่อนไหวของนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอย่างที่บอกครับว่าถามหาเรื่องของยุทโธปกรณ์
ใช่
จากกระทรวงกลาโหมว่าเตรียมพร้อมแล้วหรือยังและเตรียมอะไรเอาไว้บ้างนอกจากนี้เนี่ยรายงานข่าวว่านายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยรู้สึกไม่พอใจการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนต่างๆที่ไปรายงานข่าวว่าตัวเขาเองนั้นหนีหัวซุกหัวซุนลงไปอยู่ห้องหลบภัย
อืม
นะฮะเขาบอกว่าเขาไม่ได้หนีนะเขาไม่ได้หนีแค่ลงไปตรวจดูความเรียบร้อยลงไปตรวจดูความเรียบร้อยลงไปแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นเอง
ค่ะ
ไม่ได้หนีผู้ชุมนุมแต่อย่างใด
ใช่ก็คือยืนกรานว่าไม่ได้หนีใดๆเลยนะคะเพราะว่าการให้ข่าวแบบนี้เนี่ยทรัมป์น่าจะรู้สึกเสียหน้าพอสมควรนะ
นะฮะ ครับ
ล่าสุดก็เลยออกมาตอบโต้แบบนี้ในขณะเดียวกันที่คุณสถาพรเล่าไปนะคะเรื่องของการส่งการปราบจลาจลลงไปการใช้กำลังทหารเนี่ยทางฝั่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือมาร์คเอสเปอร์เนี่ยไม่สนับสนุนเรื่องนี้ไม่สนับสนุนการประกาศใช้พรบปราบจลาจลที่เคยใช้มาในปี 1807 นะคะตอนนี้บอกว่าทางเลือกนี้เนี่ยน่าจะเป็นทางเลือกสุดท้ายถ้าเกิดเหตุจำเป็นจริงๆนะคะ